ไงไม่ไงไม่ไงไม่ไง
ฮัลโหลโลโลโล
เวลายูซี่
อ่าดังๆอย่างนี้แหละ
เก็บเพื่อรีกระสุน
อ่ะ อ่ะไม่มีเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เราต้องไปทางนั้น
อ๋อทางนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะเดี๋ยวกูปรับเป็นบอทเล่นไว้
เออฟังบอลเฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เอาอีกแล้ว ไปบ่อยเหลือเกิน
สิ่งแรกที่บอทมันทำกับกูก็คือ
ยูดู
ไอ้ที่คิมโดน ใช่ปะวะ
เอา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 บอ
ถอยออกมาถอยออกมาถอยออกมา
ทก็โง่นะ
Somebody help me bro
ฆ่ากระจอก
เฮ้ยเสียง
อะไรจ็อกกี้เหรอไม่ใช่จ็อกกี้เหรอไม่ใช่กระจอกเหรอ
เสียง
Reloading. Mom must be close.
นี่
Yeah, boy.
กระสุนหมดหยิบปืนใหม่
โอ้ย
มา
กูช่วยมึงแล้วแสงกูช่วยมึงแล้ว
เฮ้ย
These hunters.
โอ้
Stop shooting me.
จะยิงกับเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย
ยิงตัวเอง
อะไรอะ
Are those guys
ยิงระเบิดแต่ตัวเองไอ้เหี้ย
แถว
Throwing a Molotov.
กูด้วยวะ เอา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 ดาว
อ๋ออ๋อ
เอ
อ๋อ้
ยกูจะถึงแล้ว
อ๋อ เต่าเชี่ยเต่าเชี่ยอยากได้ขนาดนั้นเลย
Thank you.
แต่มันจำเป็นพี่ทีมันจำเป็น
อยากได้ขนาดนั้นเลย
มึงดูเลือดกูเนี่ยเหลือห้าเนี่ยไอ้สัส จะเป็นกู
เรื่องพวกมึง
กูไม่ให้ไอ้เหี้ย จะน้อยแค่ไหนกูไม่ให้อยู่ดี เป็นกฎของกระทรวง
เป็นกฎการเห็นแก่ตัวต่างหาก
จำได้จำได้ตามกูมากูเป็นผู้เบิกบุก
เดี๋ยวมึงเปิดบอร์ดทำไมเปิดบอร์ดให้ตามกูนี่โหล
อ้าย
เดี๋ยวพลาก็ได้อยู่
ไอ้ที่นี่ลูกซองรัว
เฮ้ยขออาก้าวะอยากได้มาก
ไอ้กูชอบปืนพก
เนี่ยทำไมกู คือกูเก็บอะไรทำไมมึงต้องเก็บตามกูปิ่นที่อะไรฮะฮะเป็นที่อะไร
ใช้เลยมันเป็นจุดถึงพลังโฟโต้พาวเวอร์ ระวังหลังมันปีนมาด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เด้อ
ใช่ อันนี้ลงไปแล้วขึ้นมาไม่ได้นะ นั่นไงชุดบิกินี่กู
ไม่ก็ไม่ลง
อย่ายิงกูอย่ายิงเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเอาตรงนี้ให้กูเอาตรงนี้ให้
โอเคโอเคเดี๋ยวกูดูหลังงาน
I am not
หมด
หมดเร็ว
หมดละ
Ammo.
แอปปิก
บริษัท
ดูในมือกูดิ
<laughs>
เฮ้ยมึงมาดูนี่แอปปี้มาดูนี่
กูบอก เออกูบอกแล้วชุดบิกินี่กูตูด กูตูด
อ๋อ
โอ้ยยิงตูดเด้งด้วย
เฮ้ยสนุกว่ะ
เออกลัวติดเลทแน่เลย
เฮ้ย เฮ้ย Boomer แตก
If I go, you guys are gonna
โอ้
ก็ปั๊มก็จะหายไปเลย
miss me.
แล้วแล้วแม่งบอกถอยก่อนถอยก่อนกูจะปา Molotov แล้วกูยังไม่ทันได้ออกเลยแม่งปามาแล้ว
<laughs>
อะไรอ่ะ เอามีถังมีถังน้ำมันกับถังแก๊ส
ใช่ถังแก๊สครับ
ถังมันก็ถังแก๊สก็จะระเบิดถังน้ำมันก็จะกลายเป็นเหมือนโบโลทอกอะ
เฮ้ยอย่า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 ไปอย่าไปเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมีลูกซองใครมีลูกซอง
กูกูมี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 กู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 ไอ้ใช่ใช่ใช่ยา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 ไอ้ชู
อย่านะอย่านะย่องนะย่องนะย่องย่องนะย่องย่อง
ไอ้เชี่ยจะยิงหน้ามันทำไม
ไม่มันเกี่ยว
อย่ายิงหน้ามัน
ตายตายตายมันตายแล้วมันตายแล้วโอ้โห
เอลยิงเอลยิงอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาระเบิดไฟอ่ะ
ใครปา
ไฟไฟอะไฟใครวะ
ไฟไฟอ่ะ
Help me bro
กูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้กูเข้าไม่ได้รอรอไฟหายก่อน
ไม่กูกำลังจะตายกูกำลังจะตาย
I gotta be straight with you.
ไม่เข้าไปไม่ได้ไงกูเข้าไปกูก็ตายเหมือนมึงนั่นแหละเพื่อน
กูกำลังจะตาย
Thanks, bro.
โอ้ตากูฝ้าแล้ว
รอเพื่อนมาครบก่อน
ตูดเร็วของมึงวะ
We got some laser sights.
ต้องพกคู่
เฮ้ยตรงนี้มีมอลโตฟ
อ๋อที่มันจะมีเสียงดังๆนั่นวะ
เปิดถือตรวจของด้านนอกอะ
ใช่
อ๋อ รู้แล้วกูทำอะไรดี
มันจะล่อซอมบี้ทุกตัวเข้ามา
แล้วมาเร็ว
ก็ปืนเดียวกันป่าวะไอ้
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เดี๋ยวมันหยิบได้ทุกปืนเลยนี่หว่าตรงนี้
เอายัง
เอ๊ะ
แฮปปี้
เดี๋ยวใจร้อนน้องมาแล้ว กูจะได้ฮิตไฟได้ใส่เลเซอร์
มึงยังไม่ต้องยิงแล้วแต่กูเข้าไปข้างในไปเอาโค้กก่อน
ไม่ใครถือโคก
กูยืนคุ้มกันอยู่ตรงนี้
แฮปปี้อยู่นั้นอยู่นั้นอยู่นั้นแหละอยู่นั้น
Grab the cola.
มาแล้ว เฮ้ยตรงนี้มียาตรงนี้มียา ตรงนี้มียาอีกกันแสง นี่เสียงตรงนี้มียาข้างซ้ายมึงอ่ะซ้ายมึงมียา
กูล่อไปตรงระเบิด วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย อะไรอ่าฮะ
กูได้
ฮะ มึงเจอปืนพกอากู
เร็วมาเร็ว
เฮีย ชิบหายแล้ว
แฮปปี้คุมกันหลังกูหน่อย
กูกันเต็มที่แล้วยิบ เฮ้ยกูโดนเออเออ ไปเลยยิบไปเลย
เตรียมตัวลองนั่นแหละลองนั่นแหละเพื่อน
ไปเลยยิบเออ
เอาโพล่าให้แล้ว
เดี๋ยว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 ไอ้โอ้ย
จัดเลยกูจะตาย
เพิ่ง โอ้
โอ้ยใครระเบิดอ่ะโอ้โห
มันเป็นระเบิด quest เพื่อน คือคือมันจะโยนระเบิดออกมาเพื่อทำลายกำแพง มึงไปยืนอยู่ผิดที่
เอา เวรกรรม อืมอืม
ล็อกเต็มเลย
อืม อืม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  อืมอืม
คือมันจะระเบิดเพื่อทำลาย
อืม
กำแพงที่อยู่ตรงนั้นน่ะแล้วเราก็เดินไปได้
เฮ้ย Boomer
อืม
Boomer เยอะ เป็น Boomer
มึงมาเถอะ
มาไหน
เก็บยาไอ้แสงมาด้วย
กูเดินเร็วมากอัลโหล
Keep your eyes peeled. I hear a charger.
Bye, Ellis.
Boomer bile here. It's no time for mourning.
อ้าว
Let's go.
กำลังหามุมเก็บเลยเว้ย
อยู่แฮปปี้ดิ
เออว่ะ
Hold up, y'all. I'm gonna heal your ass.
อะไรมึงกับกูอยู่สองคนเหรอ
แฮปปี้มาแล้ว
ก็กูโดนระเบิด quest ไงกูก็เลยตายคู่
มันเป็น missile เว้ยแฮปปี้โยนระเบิดเขียวไป
แม่แม่มึงเออ
ยิง Charger
มันจะไปรวมกันตรงนั้น
ยิง Charger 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 เป็นซอมบี้พิเศษมันจะไม่รู้
ทีนี้มึงเอาขวานเข้าไปฟันมันยิ้ม
ไปเลย
ตูมตายห่ากันหมด
โอเค เย้กี้ แล้วคือกูจะไม่ลุกจนกว่ามึงจะไป
เข้ามา
safe zone ใช่ไหม
จังหวะมึงจะเกิดแล้วกูจะไปเจอ
แต่มันก็มีบางที มันมีบางทีที่มึงจะ spawn อยู่ในห้องแล้วมึงอยู่ในนั้นต้องให้พวกกูเข้าไปช่วย
อ๋อ
แทง แฮปปี้แฮปปี้แทงแทงแทง กูโดนกูโดนกูโดน Smoker แฮปปี้
แต่ละคนอีกตัวหนึ่งโดนแทงนี่อีกตัวหนึ่งโดนดีลิ้นนี่
<laughs>
<laughs>